วันนี้นะครับ หัวหน้าก็ได้แจกนะครับในเนื่องวันเกิด นะครับกับโศกกับหมานกับ05เนาะ05พอดีไปจับไปล่วงไหก็เลยได้เลข05พอดี ก็เลยโศกหมานแต่ว่าเลขซื้อดูบ่ได้ซื้อหลายบ่ดีเสียผู้ใหญ่เบิ้ลพัน500เสียเด็กน้อยเบิ้ล150เสียพระเสียพระเสียไส้ มันเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายซื่อๆยามหลายบ่ได้ แมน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  งวดหน้าถึงหลายก็เก้าหน่อยตัว เอานะครับ3แถวนะครับขอ3แถวนะครับแถวหนึ่งองค์หญิงตั้งบุญแถวหนึ่งพ่อโจตัวนี้แถวนี้เมนุษย์กับลองลำเพลินลำแพนนะครับคนละ300 บาทนะครับ คนไหนได้รับตังค์แล้วนะครับแล้วก็เดินมาเอาทางด้าน เครื่องดื่มชูกำลังต่อนะครับเพราะว่าได้เหมาน้ำเมสุภาพเรียบร้อยแล้ว เหมาน้ำเมสุภาพเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ให้ FC สาวน้อยเพชรแพงที่กำลังรับชมทุกๆช่องแล้วเนาะอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองน้ำกัน นะครับ FC สาวน้อยนะครับหักแพงสาวน้อยไปโดนประชาสัมพันธ์วันที่15น้ำเนี่ยวันเสาร์ที่15ปิดฤดูกาลสาวน้อยแพงแจกวัว1ตัว แล้วก็ทองคำ10เส้น นะครับแล้วเราก็แบ่งมาให้ออนไลน์5เส้นนะครับผู้ใดไม่สามารถไปหนาเวทีสาวน้อยแพงในวันปิดวง นะครับเข้าชมออนไลน์ได้รอลุ้น นะครับ5เส้น แจกของดีอีกนะวัตถุมงคลมาแจกอีก โอ้13รางวัลรางวัลใหญ่อีกวัตถุมงคล นะครับสาธุสาธุนะครับแล้วก็นะครับ FC สาวน้อยแพงเฮา แล้วก็วันนั้นรถแห่สาวน้อย2คันเริ่มตั้งแต่5 โมง 5-6 โมงเย็นขึ้นไปแล้วก็ระบบเสียง2ชุดนะครับ ข้างละ2ชุดไฟบีมอีก50ตัว นะครับ วันนั้นเต็มที่ปิดฤดูกาลไปง่ายๆพี่น้องไม่ต้องย่านฝนวันนั้นมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวฝนแต่ฝนตกเราจะมีเต็นท์ข้างๆนะครับในงานแม่นตกมาขึ้นสอดแจ้งวันที่15พอดีก็สิวันที่16ตั้งใจเรียนอยู่แล้วมันประกาศตกสอดแจ้งดอกเคสได้ก็ต้องเรียนฉะนั้นเราอยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวฝนมาเลยวันปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่15เนาะเอาแจกตัวบัดนี้เอาถึงเวลาแจก
แล้วเพิ่นมาแจกอ่ะเอาไปให้พี่เขา
แจกเลยลูกแจกเลย เดี๋ยวเด้อ เอาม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 า ได้มาแล้วก็แจกไป ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราขอให้ทุกคนรักและเชิดชูองค์กรนะครับ มองสถานที่เจ้าของมีงานทำ มองที่เจ้าของได้งานทำได้มีงานได้มีเงิน เจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้คบ กอดงานให้แน่นๆนะครับ ร่วมกันผลิตงานสร้างผลงานให้แฟนคลับ FC เฮาเมืองแง่ง ด้วยผลงานคุณภาพนะครับ มาเลยจ้ามาเลยจ้าคนละ300 บาทนะครับ คนไหนไม่มาไม่ได้นะครับคนไหนไม่มาไม่ได้นะครับ